เดี๋ยวผมเอาให้ดูสักก้อนหนึ่ง ตัวอิฐเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างก็จะเป็นรูประมาณนี้ครับ แล้วก็ เป็นลายอันนี้สำหรับไปฉาบ แล้วก็จะมีตัวล็อก อันนี้เขาก็เป็นเหมือนคลิปเอาไว้ล็อก ก่อชั้นต่อไปอะไรประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้
เออไม่เอาลูกไม่เอาเพื่อน
นี่ครับพี่เขาก็ลงมือกันแล้ว ลงมือ เรียกว่าลงมือ